สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้ผมมีสายวินเทจมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ ใครสนใจ big scooter แบรนด์เวสป้านะ ออกแนวคลาสสิกเรโทรหน่อยนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาบอกว่ารถวิ่งน้อยมากๆ แค่ 2,000 กลางๆ แค่นั้นเอง 2,400 มั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์อีกทีหนึ่ง แต่ว่ารถเป็นตัวเวสป้าตัวพิเศษนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟอยู่ที่บังโคลนนะครับ หรือเขาเรียกว่า ตะเกียงล่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีชิลนะครับแฮนด์เป็นแฮนด์แบบเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ รถเวสป้าสมัยก่อนที่เป็นแฮนด์เปลือย แล้วก็มีเรือนไมล์อยู่ที่ด้านบนเป็นแฮนด์เปลือย แล้วก็มีชิลด้านหน้าสวยงามนะครับ สภาพเนี่ยต้องบอกว่าโคตรใหม่ เนี่ยให้ดูเลย 2,458 กิโลแท้ๆ แล้วก็ สวยใส ในการใช้ได้ คือรุ่นนี้ผมเห็นหลายคัน คือได้รถมาบางคันเนี่ยในการมันจะด่างมองไม่เห็นแล้ว นี่ต้องบอกว่าโคตรใหม่อ่ะ ใสๆเลย วิ่งน้อยจอดในที่ร่มอย่างเดียวนะครับ นี่รูประกับสวิตช์โครเมียมปั๊มเบรกยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่ลอกเลยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นตัว เซโกนี่ใช่ไหม เซตอีกอนเซตภาษาอิตาลีนะ อ่านยากเหมือนกันนะ Vespa Sei Giorni ป่ะ เป็นตัว รุ่น 2 แล้วนะครับ รุ่นแรกมันจะเป็นเครื่องที่ยังไม่เป็น HPE ตัวนี้เป็น HPE แล้วนะครับ เป็น 4 วาล์วแล้วนะครับ นี่เป็นตัว Two Edition นะครับ แล้วก็เป็น Limited ด้วยนะ ผลิตออกมาเป็นมี run number คันนี้เป็นคันที่ 6778 เอาไปซื้อหวยกัน <laughs> เพื่อถูกหวยนะครับ คันนี้มีของแต่งไหมมีนะ มีนี่ ตัวตะแกรงวางของนะครับ อยู่ตรงพักเท้าตรงนี้ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็สภาพดูเนียนกริบนะครับ พักเท้า นี่ สีผมบอกให้เลยว่าสวยมาก สีนี่แทบจะไม่มีรอยเลยนะ น้อยมากๆนะครับ มีสติกเกอร์เลข 6 เลข 6 เนี่ยมันก็คือมีความหมายของเขานะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับว่าเขาเฉลิมฉลองเรื่องของเวสป้าที่ ชนะการแข่งขันนะครับ เป็นชื่อ ตอนที่เขาแข่งอะเลข 6 นี่แหละนะครับ เขาก็เลยมาทำเป็นตัวเวสป้าตัวเซกอนี่ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ ภาษาอังกฤษผมไม่เก่งจริง <laughs> นี่แน่นอนนะ นอกจากตะแกรงแล้วก็มีตัวกล่องหลัง และกล่องหลังของเขาเนี่ยเป็นกล่องเวสป้าแท้ตรงรุ่นนะ มาพร้อมกับตะแกรงหลังแบบพับได้นะ ตัวตะแกรงตัวนี้มันจริงมันมีสปริงนะ สามารถจะพับได้ แต่นี่เขาเอาออก เอากางออกมาแล้วก็ใส่กล่องลงไป กล่องนี่คือมันก็จะเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ ของเวสป้าเลย นี่เป็นสีดำด้านเป็นสีเดียวกับรถเลยนะ จริงๆมันเหมือนสีเทาด้านมากกว่านะ นี่มีโลโก้เวสป้ากล่องใบนี้กล่องแท้นะ มูลค่าหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ ไซเบอร์เลอร์เลย นี่มาพร้อมกับที่พิงหลัง เดินกุ้นแล้วก็ลายเดียวกับตัวเบาะเบาะอันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับแต่คันนี้มีเบาะเดิมให้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วรถรุ่นนี้ถ้าเป็นเบาะเดิมเนี่ยมันจะเป็นเบาะเหมือนกระตูดมด มันจะโค้งๆหน่อยซึ่งคนนั่งหลังจะไม่ค่อยสบายแหละ อันนี้เจ้าของเขาก็เลย สั่งเบาะแต่งมาใส่นะครับเบาะที่มันแบบนั่งคนซ้อนนั่งสบายเนาะแต่ว่าเบาะเดิมก็มีให้ไปด้วยนะครับมีของเดิมให้ครบนะครับ แล้วก็ ของแต่งมีอะไรไหม มีนี่น่าจะหมดแล้วนะมีแค่นี้นะ ค่ะสภาพรถเนี่ยผมบอกให้เลยเนี่ยใหม่ไหม เนียนมากคันนี้ สภาพกิฟมากอะนะครับ 2,400 โลผมว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับมียางด้วยเจ้าของเปลี่ยนยางเป็น Pirelli นะครับมาให้เรียบร้อยแล้วลายสายฟ้าทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับคือยางเดิมจะไม่เป็น Pirelli นะรุ่นนี้ นะครับนี่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วก็มีของแต่งชิ้นหนึ่งที่ผมเห็น แล้วกันนะ นี่ฝาปิด ที่เติมน้ำมันเบนซินนี่เป็นของแต่งเลยนะนี่อิตาลีสปอร์ตนะครับเวสป้าเป็นฝาอลูมิเนียมคือของเดิมมันจะเป็นพลาสติก ดำๆหน่อยอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่เป็นของแต่งเหมือนกันนี่ให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ใต้เบาะนี่มีตัวพรม เรียบร้อยนะครับ วางของจะได้ไม่ดัง แล้วก็ห้องเครื่อง ทำความสะอาดล้างให้ใหม่แล้วนะครับใสๆใหม่ๆกิ๊บๆนะครับ 4,000 กว่าโลโอ้ยเหมือนกับซื้อรถใหม่อ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับ มาช่องเก็บของนะครับก็มีช่องUSB ให้ตรงนี้นะเวลาชาร์จโทรศัพท์มือถือนะ ไม่ใช้ก็ปิดเอาไว้กันน้ำมีช่องฟิวฝั่งนี้อันนี้เป็นเครื่องมือติดรถนะ ตัวเครื่องมือก็ยังอยู่นะอยู่ด้านในนะครับเครื่องมือกุญแจมีนะครับนี่กุญแจกล่องนะ ปิดลงไป นะครับมาดูกล่องท้ายดีกว่า ปึ๊บ กล่องเขาทำมาดีนะผมว่าเนี่ยกล่องเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยคือใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้คนหัวโตๆเนี่ยใส่ได้เลยเพราะว่า อันนี้ดูเหมือนตื้นนะแต่ข้างบนนี่สูงมากอ่ะใหญ่มากนะครับ กล่องแท้นะ ไม่มีดังวิ่งไม่มีดังเนี่ยกล่องแท้ก็ได้ดีแบบนี้ทะเบียนก็เป็นเลขนี้เลยนะครับ5ขอ ทอสันฐาน แล้วก็1387นะครับเครื่องยนต์ก็เป็น4วาล์วแล้วเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็นตัว HPE นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่สั่นเวลาออกตัวเหมือนกับเครื่องรุ่นเก่านะครับก็คือขับดีกว่าเดิมไม่สั่นไม่สะท้านแล้วก็ช่วงล่างก็ถือว่าดีกว่าเดิมเยอะเลยนะเพราะช่วงล่างหลังเนี่ยเขาเป็นโช้คคู่อยู่แล้วนะครับคือจะไม่เหมือนกับพวกตัวเครื่อง150นะที่เป็นโช้คเดี่ยวนะอันนี้เป็นโช้คคู่นะครับมีระบบ ABS มาให้ด้วยมีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ คันนี้ที่บอกว่า เนี่ยแกะให้ดูดิ ไหนๆก็ ภาษี69เลยนะครับถึงแม้รถจะวิ่งมาแค่ 2,400 โลนะเพื่อนๆแต่เชื่อมาว่าเขา service ตามระยะจริงๆนะ คือเลขไมล์ไม่ถึงเขาเข้านะ เนี่ย25เดือน8 65 25เดือน1 66 25เดือน7 66 25เดือน1 67โอ้โห นี่มีบิลด้วยนะถึงแม้เนี่ยคิดดูเดี๋ยวว่า เขาไม่ได้ใช้รถอ่ะเขายัง service เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอาง่ายเขาเรียกว่าตามเวลาเดี๋ยวไม่ใช่ตามระยะเพราะว่า ผมดูแล้วผมยังทึ่งลูกค้าเหมือนกัน อ่ะให้ดูนี่ชัดเจนเลย นะครับนี่ วันที่20เดือน8 65นะเลขไมล์162กิโลคือเช็คระยะ1,000โลแรกไอ้5,000โลแรกเห็นไหม แล้วก็วันที่2เดือน11 65วิ่งไปแค่488โล ก็เช็คระยะ นะครับนี่เปลี่ยนหลอดไฟหน้าไป18เดือน1 66นะครับ650โล วิ่งน้อยมากอ่ะ <laughs> คือประมาณเกือบปีเนี่ยวิ่งแค่ไม่ถึงหมื่นไอ้วิ่งไม่ถึง600อะนะ650เองอ่ะนี่เช็คระยะที่ 10,000 นะ ก็แปลกดีนะครับแล้วก็นี่อีกนี่ที่ระยะ 15,000 เนี่ยเลขไมล์เขาวิ่งไปแค่767กิโลเองนะ เนี่ย ตั้งวาล์วคือจริงๆแล้วเลขไมล์มันยังไม่ได้นะแต่เขาก็ลงตั้งวาล์วเพราะว่าจริงๆระยะ 15,000 คือต้องตั้งวาล์วไงก็ดีนะลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะ service ตามระยะจริงๆ แล้วก็ระยะที่ 25,000 กิโลเนี่ยคือเขาวิ่งเขาเข้าพยายามเข้าตามระยะที่ศูนย์เขากำหนดนะ ภายในวันที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะ 25,000 โลเนี่ยรถวิ่งไปแค่ 1,765 กิโลเองเพื่อนๆ เนี่ยผมถึงบอกว่าคันนี้ไม่แท้ <laughs> แล้วอุปกรณ์เนี่ย คู่มือการใช้งานเนี่ยก็คืออยู่ครบหมดทุกอย่างนะทั้งซองทั้งเอกสารทั้งอะไรอยู่ในนี้มีซองอีกนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับใบเสร็จที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะก็อยู่ครบเลยทำที่อมรรัชดานะที่ศูนย์เขานะครับรถในเล่ม นะครับ2เจ้าของนะครับ2เจ้าของ แต่ไมล์น้อยจริงๆนะครับไมล์แท้ๆเช็คศูนย์ได้เลยคันนี้ประวัติดี นะครับคือหายากนะ รถสภาพแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับมีกล่องท้ายด้วยกล่องนี่ก็ ใบหนึ่งน่าจะแพงอ่ะผมว่าน่าจะมีเกือบหมื่นอ่ะ ชุดแหลกนี่อีกนะ แล้วก็ตะแกรงนี่อีก แล้วก็รถสภาพรถในสภาพสวยเลยสีเสือสวย นะครับนี่ ไฟหน้ามี daylight นะครับเพราะอยู่ในไฟเลี้ยวนี่ หลอดไฟหน้านี่โคตรใหญ่ดวงเบลเลอร์เลย ประมาณนี้ยางก็ยังเปลี่ยนเลย <laughs> รถวิ่งยังเปลี่ยนยางรถใช้น้อยยังเปลี่ยนยางเลยเจ๋งดีเอากุญแจมาสตาร์ทรถใหม่ เอา กุญแจอยู่ไหน เอาผีหลอก <laughs> ผีหลอกละ นะ ตายละ ถ่ายเองเอากุญแจไปวางบนโต๊ะเองหาไม่เจอเองเอาต่อคลิปต่อโทษทีวันนี้เบอร์ <laughs> มาสตาร์ทรถดีกว่า นะตาเบิ้ล วางเองก็ลืมเองนี่ระบบไฟทุกอย่างติดหมดเลยนะครับเราสตาร์ทปุ๊บมันต้องดับนะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับไฟทุกอย่างดับมาแล้วยกเว้น ABS ABS ต้องกระพริบนะครับโดยปกติของรถ ABS เนี่ยต้องกระพริบทุกครั้งที่สตาร์ทความเร็วเกิน8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะดับเองอันนี้คือปกตินะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำ แต่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดหมดนะเดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูครับนี่ นะครับติดนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองที่ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวานะครับ มี daylight ด้วยนะครับนี่ไฟหน้า สวยนะผมว่า เวสป้าเนี่ย ถ้าเป็นตะเกียงล่างอ่ะผมว่ามันดูสวยกว่าตะเกียงบนนะอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผม คือรถมันดูแล้ว เวลาขับบนท้องถนนนะมันดูแปลก ด้วยไฟหน้าที่มันอยู่ที่ตัวบังโคลนนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็เน็กไทเป็นเน็กไทยาวแล้วแล้วก็เขาจะมีสีเทาเป็นสีดำด้านนะแต่ไม่เหมือนสีเทามากเลยอันนี้เขาเรียกสีดำ แต่จริงๆแล้วในเล่มอ่ะน่าจะลงเป็นดำนะ อยากรู้เหมือนกัน ว่าไอ้รถแบบนี้เขาเรียกว่าสีอะไร อ่ะสีเทานี่โอเคเป็นสีเทาด้านมันจะได้ชัดเจนเพราะขายรถบางคันนะอย่างพวก เบิร์กแมนหรืออะไรเงี้ยในเล่มลงสีดำอ่ะแต่รถมันสีออกเป็นเทาเทาเทาอย่างเงี้ย อันนี้ก็โอเคเป็นเทาด้านไปแล้วกัน จะได้ชัดเจนจริงๆสีดำมันก็ต้องเป็นสีนี้เนาะดำด้านนี้ นะครับสีเทาด้าน สวยแล้วก็เนี่ยล้อสติกเกอร์เดิมสติกเกอร์ติดล้อก็ยังอยู่เลยนะ คือถ้าใครหาเวสป้าไว้ใช้งานอยู่นะครับถือว่าตอบโจทย์แล้วนะเพราะว่า กล่องหลังก็มีให้ไม่ชอบก็ถอดออกนะครับก็เบาะเดิมเป็นตูดมดก็ยังอยู่สวยๆนะครับลูกค้าถอดออกแล้วก็ใส่เบาะตัวนี้เพราะว่า เขาเผื่อให้แฟนซ้อนนะมีคนซ้อนอะไรเงี้ยมันก็จะนั่งสบายกว่าเบาะที่เป็นตูดมดเนาะแต่จริงๆแล้วรถ เลขไมล์ขนาดนี้ต้องบอกว่า จอดมากกว่าใช้อ่ะ นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปิดขายนะครับอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้รถในเล่มปี 21 เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคในเล่มลงรุ่นปี 21 นะครับ เล่มสวยๆไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนี่ GTV 300 HPE นะครับนี่ CC เขาก็ประมาณ278 cc นะ 278.3 แม้มีจุด3ด้วยนะแต่ชื่อรุ่นมัน300แหละแต่บางคนเขาเข้าใจผิดว่ามันเป็น300 cc แต่จริงๆมัน 278.3 cc โอ้ให้มันเป๊ะไปเลยแล้วกัน <laughs> นะครับสนใจงั้นติดต่อสอบถามได้นะครับ 0834414111 นะครับสำหรับ Vespa Sei Giorni นะครับ พูดไม่อยากพยายามไม่พูดคำนี้นะเพราะว่าผมกลัวผมพูดผิด ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นี่คุณดูที่พักที่วางเท้าแล้วกัน สวยๆริ้วรอยแทบไม่มี นะครับรถเนียนนะครับ น่าเอาไปเก็บสะสมใช้ได้ขับดีด้วยนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าความเร็วปลายเนี่ย140เนี่ยบวกมีให้เห็นนะครับ ก็ไม่อืดนะครับ ออกตัวดีไม่สั่นนะครับ แล้วก็ สนใจไงก็มาดูรถที่ร้านได้นะครับ ยินดีต้อนรับมาอัปเดตรถที่ร้านกันบ้างดีกว่า อ่ะมอเตอร์ไซค์ก่อน Spider Can Am นะครับ ยังอยู่ นะครับ คันนี้เป็นตัว RT Limited นะครับ ตัวนี้ตัว เขาเรียกตัว touring สุดละของตระกูล3ล้อของ Spider Can Am นะ นี่ Burgman คันนี้ติดจองแล้วจากไฟแนนซ์นะครับ ADV 350 Honda C Super Cub นี่กลุ่มนี้กลุ่ม ของ Skywave เขา Skywave 250 Skywave 400 Skywave 650 650 400 400 Foresight 250 นี่ Burgman 650ใช้ติดจองแล้ว รอลูกค้ามารับต้นเดือนนะครับ BMW K 1600นะครับ สนใจมาสอบถามได้นะ ต่อรองได้คันนี้นะครับ รถสวยสีเดิมทั้งคันนะครับมิซูโอกะนะครับนี่ ก็มีขายนะมีสรรพสามิตนะครับ อันนี้ Honda Beat Honda Chrysler PT Cruiser นะครับนี่เปิดฝากระโปรงไม่ใช่อะไรนะ ผมไว้เช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ รถจอดยังไงก็ต้องให้มันสมบูรณ์หน่อยนะครับ Honda CRZ ของแต่งทั้งคันนะครับ คันนี้ สวยๆนะครับ 600,000 ต้นๆ สนใจต่อรองได้ ใครไม่ต่อเดี๋ยวผมมีของแถมให้เยอะ Skywave 650 คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วกำลังถอดเรือนไมล์ไปซ่อมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้ว ลงวันเดียวก็ไปเลย มาฝั่งนี้ก็จะมี นิสสันเอสคาโก้นี่เพิ่งเปลี่ยนแบตให้ใหม่วันนี้เลยวันที่ 29 เดือน 1 69 รถขายแต่เราก็ดูแลถึงนะ นี่แบตเตอรี่ลูกใหม่เลย นะครับ Honda Accord นะครับ 300,000 กลางๆนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมาแคนนะครับ อ่ะมีอันนี้คันหนึ่งเข้ามา เผื่อใครอยากได้สำล้อชั้นละสี่ชั้นละสี่มา คันนี้ก็เป็น Spider Can Am นะครับสำล้อคันนี้ปี 0708 ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นล้อลายนี้ก็ 0708 ท่อเดิมๆ แล้วก็ผ่าท่อมาเสียงก็ดังนิดหน่อย เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวรอ service นิดนึงนะครับ พอดีได้รถกลับมาจากลูกค้าแล้ว ไฟมันเตือน ระบบมันเตือนก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คให้เรียบร้อยก่อน แต่รถสตาร์ทได้นะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเผื่อใครอยากจะฟังเนาะ ใครอยากจะฟัง Spider Can Am ท่อผ่า <laughs> ท่อผ่าหมก เสียงเล้าไหมเสียงเล้าไหม คันนี้วิ่งน้อยด้วย เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน A B C D E F G 6,525 ไมล์ 6,525 ไมล์ เดี๋ยวรอ ขออนุญาตเช็คให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดขายอีกทีหนึ่งแต่คร่าวๆนะ ใครสนใจก็ ราคาอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะ 200,000 กลางๆ คุณได้เป็นเจ้าของแล้ว นะครับ Spider Can-Am มี 2 คันนะครับ คันนี้ก็แพงหน่อย แต่ก็รุ่นใหม่ ใครอยากประหยัดก็คันนู้นสีแดงเหมือนกัน นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ